สุโขทัยเป็นอาณาจักรที่มั่นคงของชนชาติไทย อุดมสมบูรณ์ ดังคำกล่าวที่ว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เพื่อนจูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขาย ใครจักใคร่ขาช้างค้า ใครจักใคร่ขาม้าค้า ใครจักใคร่ขาเงินขาทองค้า ไพร่ฟ้าหน้าใส จนพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ เมื่อสุโขทัยเสื่อมอำนาจลง อาณาจักรอยุธยาขยายอำนาจและผนวกสุโขทัยได้อย่างสมบูรณ์ ทำให้อยุธยากลายเป็นศูนย์กลางความเจริญแห่งใหม่ สืบต่อมา